ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดี FC คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยและเก่าละเอียดครับผมอ่ะเจอกันวันนี้กับเช้าสายๆ9:30หรือเกือบ10 โมงนั่นแหละครับผม อยู่ที่หน้าร้านตัวเองนะฮะทำไมถึงว่าหน้าร้านตัวเองก็โอเคมีรถมีซาเล้งมีรถมือสองไว้บริการครับ วันนี้ เราได้ จัดหน้าร้านใหม่หรือว่าเคลียร์งานส่งออกครับทั้งซาเล้งพ่วงข้างเนี่ย ตอนนี้ก็ คันนี้ยังว่างนะครับคันนี้ของท่านผอ.อยู่ที่ละหารทรายครับผม คันนี้ยังว่างคันนี้ยังว่างครับแล้วก็คิวงานรถแห่ก็สอบถามเข้ามาหลายเจ้าครับอย่างเช่นเมื่อวานก็ขอขอบคุณครับอยู่ที่ บ้านสันแวะ ตำบลกกตูมอำเภอ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับใกล้ๆกับบ้านน้องชมพู่ลุงพลป้าแตนนะฮะแล้วก็ได้คิวงานมาหนึ่งงานครับอยู่ที่บ้านตาเปอะครับผม อยู่ที่อำเภอคำสะอีมุกดาหารอีกหนึ่งงานครับไม่แน่ คิดว่า FC ได้เห็นผลงานการแสดงครับผมน่าจะมีงานมาอีกทั้งขึ้นบ้านใหม่ครับแล้วก็ บวชหลานชายครับกำลังสอบถามเข้ามาอยู่เมื่อวานนะฮะนี่รถเรามาถึงร้านแล้ว แต่ยังไม่เข้าเก็บโกดังก็เลยขอเคลียร์งานหน้าร้านก่อนจัดส่งงานก่อนครับ วันนี้เราจะจัดส่ง ซาเล้ง พ่วงข้าง คันนี้ส่งอยู่ที่อำเภอเพนครับอุดรธานีนะฮะครับเป็นเวฟนิวนะเป็นสีน้ำเงินนะอันนี้ขอรีวิวแบบจะๆครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนได้เงินหมื่นดิจิตอลออกแล้ว หลายคนได้ใช้งานไปแล้วใช้เงินไปแล้วหมดก็มี รวมแม้กระทั่งเมียผมหมดแล้วนะฮะ10,000ครับผม อ่ะ นี่ตัวนี้ซาเล้งสีน้ำเงินครับผมรถพ่วงข้างกับตัวรถสีน้ำเงินป้าไปที่อำเภอเพนเดี๋ยวเราจัดส่งให้ครับเพิ่ง ใส่ล้อแม็ก3ทาง1 2 3มัดจำมา 5,000 บาทเดี๋ยวเราส่งให้ครับผมโอเคนะฮะคันที่1นะเราไม่ได้ขับขี่นะวันนี้จะมี หลายคันครับที่ผมจะรีวิวให้นะ คันนี้ก็ ปิดจบครับ ส่งอยู่ที่ อำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะฮะนี่ คันนี้เป็น รถซาเล้งสีแดงนะฮะ ถ้านี่แหละถ้าผมทำรอก็คือ รถแดงก็ต้องใส่ซาเล้งสีแดงครับบางคนอยากให้ใส่สีน้ำเงิน แล้วจะเปลี่ยนทันทีทันใดเลยมันใส่ไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งเรายึด ตำแหน่งเราติดตั้งมันจะไม่เหมือนกันครับผมไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะไม่ใช่ว่า จะชอบรถแดงแล้วจะเอาซาเล้งสีแดงสีน้ำเงินประมาณนี้ครับผมอันนี้คือคำชี้แจงนะตัวนี้พิเศษนิ้วจิ้มครับเนี่ย หลายคลิปผมอธิบายไปแล้วหลายคลิปผมขี่ยกล้อให้แล้วกลัวซ้ำซากก็เลยไม่ขี่นะโอเคทีนี้จบเดี๋ยวเราจะส่งให้ครับผม ส่วน พี่สาว อยู่ที่ ศรีสงครามนะฮะได้ดูคลิปนี้คอมเมนต์มาด้วย ได้รถจริงไหม ขายตรงจริงไหมส่งให้จริงไหมเพราะว่าแกกลัวครับโทรเข้ามา วันละ 4-5 สายแล้วก็ สอบถามเข้ามาเหมือนกับถ้าผมดูคนอ่ะกลัวที่จะไม่ได้รับรถแต่วันนี้ผมเห็นแกคอมเมนต์หรือว่าเห็นแกโพสต์แล้วแหละว่าได้รถ ใหม่ต้อนรับลูกสาวหลานสาวผมดีใจมากครับเนี่ยคือ FC ตัวจริงต้องแบบนี้ฮะนี่ มาคันนี้เป็นเวฟ 110i สีแดงเอ้ยสีฟ้าครับผม สตาร์ทมือนะฮะเดี๋ยว มันเสียสมาธิกับรถขี่ไปขี่มานะนี่คันนี้สีฟ้าครับนิ้วกิ้มครับหลายคลิปผมก็ทำแล้วล่ะ ยังไม่มีเจ้าของสามารถสั่งได้ส่งได้เลย เย็นนี้หรือพรุ่งนี้ผมจะไปอำเภอเชียงยืน มหาสารคามนี่คันแดง จะไป อุดรอำเภอเพนเดินทาง4 ชั่วโมงคันนี้เดินทาง2 ชั่วโมง คันนี้ยังไม่มีเจ้าของ สามารถสั่งได้ครับจะไปส่งด้วยครับ สารคามขอนแก่น ยางตลาด กาฬสินธุ์อะไรว่ามาห้วยเม็กอะไรว่ามาครับ น้ำพอง เขาสวนกวาง ครับหนองคาย ว่ามานะฮะนี่นิ้วกิ้มนะฮะ ฟังเสียงกันนะ นี่ตัวนี้ยังมีเจ้าของนะฮะสามารถสั่งได้เลยเราจะจัดส่งฟรีนะครับ 25,000ส่งฟรีทั่วไทยมา เอาลงไป เปิดปาดแต่ละวันแต่ละองค์แต่ละวันแต่ละเดย์นะฮะ อ่ะตัวนี้สีฟ้านิ้วกิ้มยังมีเจ้าของครับ 25,000ส่งฟรีทั่วไทยนะครับอ่ะส่วนคันนี้ ก็จะเป็นของพี่สาว ครับอยู่ที่ กำแพงเพชรหรืออุตรดิตถ์นะฮะอ่ะโอเคทั้งทำทั้งระแวงเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวถามว่าทำไมช่างวุฒิไม่ทำที่รีวิวเลยที่ส่วนตัวเองก็ ตัวนี้มันวิวดีกว่าครับผมแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านกว่าครับแล้วก็ท้าทายดีพูดไงอ่ะคันนี้ นิ้วกิ้มเหมือนกัน 25,000ครับส่งฟรีคันนี้พี่สาวได้อย่างนี้เลย นี่ ตัดมือครับ รีวิวให้หน่อย แกขอรีวิวรอบคัน บอกว่าก่อนส่งรีวิวให้หน่อยใช่คันเดียวกันไหมสีตัวเองสั่งไหม สีเขียวเทา ล้อแม็กดำ นิ้วกิ้มสตาร์ทมือนะครับ ใหม่หมดตั้งแต่ล้อหน้าถึงล้อหลังครับ มาขออภัยรถมาแล้วเหมือนเดิม คลิปนี้ท้าทายมากครับรถเยอะนะ ไปเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวซ้ายครับ แต่ ไฟเบรก เบรกเท้า ครับสตาร์ทใหม่นิ้วกิ้มนะนิ้วกิ้ม1 2 3เนี่ย จบครับพี่สาวตรงปกแน่นอน ครับแล้วก็ ไม่ต้องกลัวผมจะไม่ส่งให้หนึ่ง เราอยู่ได้ด้วยคุณภาพแล้วก็การจัดส่งขายจริงส่งจริงนะครับ ขออย่างเดียว อยู่ไหนบ้างที่ยังไม่ได้รถบอกมาครับยกเว้นจังหวัดเมืองเลยเรายังไม่ได้ส่งให้นะเพราะยังไม่เสร็จ ท่านไหนที่สั่งมาแล้วไม่ได้ของบอกผมมาครับเดี๋ยวผมจะ จัดการให้นะนี่อันนี้ศอกครับศอก เข่าครับเข่า อ่ะ คลิปนี้ก็ร้อนแดดครับเดี๋ยวเมียด่าอีกเดี๋ยวเป็นไข้ตัวร้อนครับผมเดี๋ยวเขาจะรักษาเราอีกนะฮะมา ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเรื่องซาเล้งพ่วงข้างนะจะเอาแค่ซาเล้งไปติดเองก็ได้ หรือจะให้ติดกับตัวรถก็ได้ครับ ซาเล้งเดียวๆครับ ไม่มีล้อแม็กอยู่ที่ 3,500 ส่งฟรีทั่วไทย ครับนอกจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีบวกนิดหน่อยครับ ยะลาปัตตานีอะไรนะสุไหงโกลกอะไรประมาณนี้ ครับผมเนี่ย ครับผม หรือจะให้ติดตัวรถให้ก็เริ่มต้นที่ 12,500 13,500 15,500 18,500 20,000 แล้วมันต่างกันตรงไหนช่างวุฒิก็ต่างกันอยู่ที่ตัวรถ มีเอกสาร มีเล่ม บางคนก็ไม่เอามีเล่มขี่ในไร่นาขี่ในฟาร์มวัวฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ตัวเองให้คนงานขี่คนงานพม่าคนงานอะไรขี่ประมาณนี้ไม่ได้บูลลี่ท่านนะแต่ว่า ส่วนมากเป็นแบบนั้นครับ จะมีพนักงานขี่ตาม พื้นที่ตัวเองบางท่านซีเรียสครับก็ จะเอาแบบมีเล่มนะ จะเอาแบบมีเล่มครับผม ส่งที่ไหนล่ะ ที่เราเคยส่งให้ก็จะเป็นฟาร์มครับผม แล้วแกก็จะมีเอกสารให้ครับ ขี่ข้ามจังหวัดขายไข่ไก่เอ้ยไข่เป็ดเอ้ยประมาณนี้นะ ไปตลาดประมาณนี้ครับผม มาคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับ FC มันร้อนครับแล้วก็รถผ่านมาผ่านไปเยอะครับผม AP ครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม